นี่ก็คืออาบน้ำเสร็จแล้วนะคะ แต่อะไรรู้ไหมทุกคน นานะคะอ้าว Shopee เรียกนะคะไม่เกี่ยว ก็คือว่านานะคะได้คิดช่วงใหม่นะคะใน Channel นานะคะ นั่นก็คือช่วงทำไปทั่ว ต้องมีท่าด้วยนะแบบทำไปทั่วแบบนี้คือจะบอกว่าช่วงเนี้ยแม่เป็นคนช่วยคิดด้วยนะเออช่วงทำไปทั่วนะตามชื่อเลยทุกคนก็คือนาจะทำไปทั่วนะคะ เป็นช่วงที่แบบเออคิดอะไรได้ก็คือก็จะทำนะคะ อี พี นี้นะคะจะประเดิมด้วยภารกิจแอบมีภารกิจนะคะ นาจะแต่งหน้าภายในสิบนาทีค่ะ เรื่องเวลาเนาะมันก็มีค่านะคะ ไม่ควรที่จะใช้สิ้นเปลืองนะคะ ยิ่งมาเที่ยวแบบนี้เนาะเราก็จะมีเวลาแค่นิดเดียวเท่านั้น เพราะฉะนั้นแบบภารกิจในครั้งนี้เหมาะมากนะคะ ก็จะมาลองแต่งหน้าภายในสิบนาทีดูนะ แต่ก็คือทุกคนก็คงรู้แหละว่านาเป็นคนแต่งหน้าแบบไม่ไม่ได้เยอะขั้นตอนอะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นวันนี้อะนาก็จะเพิ่มอีกขั้นตอนนึงก็คือนาจะพยายามกรีดตานะคะวันนี้แกล้งตัวเองนะคะ แกล้งตัวเองละหนึ่ง หนึ่งสองปึ๊บโอเคค่ะทุกคนนี่นะคะ เวลาเดินอยู่นะคะ กูทุกคนไม่เชื่อ เตรียมผิวหน้าก่อนนะคะ ก็คือจะใช้เป็นเซรั่มนะจ๊ะ เฮ้ยมันตื่นเต้นอะทุกคนเวลาเห็นนาฬิกาแบบมันเดิน ทาเซรั่มนะคะ ให้ทั่วใบหน้า วันนี้ยิ่งแบบว่าเจอแดดด้วยอะเออ เพราะฉะนั้นแบบ แดดเอยลมเอยลมทะเลอะไรเงี้ยก็ต้องเตรียมผิวหน้าให้ดีนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะใช้ บี บี ครีมกันแดดนะคะ คือมาทะเลเนี่ย ครีมกันแดดเนาะทุกคนก็ต้องใช้อยู่แล้ว ก็แต้มไปค่ะแต้มไปค่ะ แต้มให้ทั่วใบหน้าเลย อุ้ย เวลาทำไมมันเดินจังวะ แปดนาทีเหลือแปดนาที ยังมีเวลาค่ะ ยังมีเวลาอยู่นะคะ เราไม่ต้องตื่นเต้นมาก ไม่ได้ตื่นเต้นเลยแก เจ็ดนาทีแล้ว ค่ะ อย่าลนค่ะ อย่าลน <laughs> บอกตัวเอง โอเค ต่อไป ก็จะ ค่ะ ต่อไป <laughs> ต่อไปก็จะ โอเค ลงเป็น บี บี นะคะ กบรอยสิวใดๆ วันนี้ไม่ใช้แปรงไม่ใช้อะไรทั้งนั้นนะทุกคน <laughs> เราเรางานรีบ เอาเป็นว่าแตะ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 ไปอย่างนี้เลย เฮ้ยเหลือหกนาทีแล้วเหรอ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรทุกคน มันยังได้อยู่ มันยังได้อยู่แป๊บนึง โอเค เสร็จแล้วนะคะ ผิวหน้า โอ้ทุกคน เหลือสี่นาที โอเค ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะมา ทาแป้ง ทาแป้งกัน ทาแป้งกัน ทาแป้งกันนะคะ โอเคครับบุกไปค่ะบุกไป บุกไปนะคะถึงสามนาที ฉันจะเขียนทันไหมเนี่ย ต้องเขียนวิ่งลงตาอีกแป๊บหนึ่งนะคะแป๊บหนึ่งค่ะ ทันทันทุกคน นาเขียนแป๊บเดียว เราจะเชื่อมั่น เชื่อมั่นใน skill ของตัวเองนะคะ น่าโอเคนะ โอเค ต่อไปเราจะมาเขียน wing ค่ะ เขียน wing กันนะคะ เฮ้ย เดี๋ยวก่อนขั้นตอนนี้ เราต้องตั้งสติค่ะ อ่าได้นะ หนึ่งข้าง ข้าง เอ๊ะ ได้แล้วได้แล้ว นี่แปลกมากอะปกตินาแบบไม่ได้เขียนวิงได้เร็วขนาดนี้นะหรือนี้ skill มันแบบงัดวิชาทุกอย่าง อุ้ยแล้วสองนาที ได้ได้ทาลิปนะคะ เสร็จแล้ว เหลืออะไรตั้งหนึ่งนาทีสามสิบห้าเนี่ยทุกคน ภูมิใจในตัวเองเฮ้ยโอเคนะทุกคน ผิวหน้าได้ วิงได้นะ เออ วันนี้คือเขียนวิงได้เร็วมาก ตลกตัวเอง หรือเป็นเพราะว่านาตื่นเต้นหรือว่ามันก็เลยแบบพุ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 บได้เลยอะไรเงี้ยเสร็จแล้วนะคะ เป็น makeup look ในวันนี้นะ ภายใน สิบ นาที ไม่สิ เก้า นาที ถือว่าภารกิจ complete ตบมือให้ตัวเองนะคะ